ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ค่ะตัวเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ต้องบอกตามจริงว่ารู้สึกเสียใจค่ะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะว่าไม่มีประชาชนคนไหนอยากให้เกิดสงครามค่ะ แต่ว่าเดลมองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดของผู้นำที่ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นขนาดนี้ค่ะ
ผู้นำที่ว่านี่เราสามารถระบุได้ไหมตามความรู้สึกเราว่าเราหมายถึงใคร
ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นฝั่งที่เริ่มเป็นเอ่อฝ่ายยิงก่อนค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็
เราติดตามสถานการณ์นี้ ขนาดไหนคะเบล
ก็ค่อนข้างที่จะติดตามหนักมากพอสมควรค่ะ
เดล
ติดตามข่าวทุกวัน เพราะว่าแม่ก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพเหมือนกัน แม่เป็นชาวกัมพูชาที่มาอยู่ไทยประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพที่ต้องห่างบ้าน แล้วก็ตอนนี้พ่อก็ต้องลาดตระเวนอยู่ที่บ้านคนเดียวค่ะ ได้ยินเสียงระเบิดทุกวัน โทรหาคุณพ่อทุกวันค่ะ
เห็นว่าพ่อไม่ยอมออกจาก บ้านใช่ไหมที่อยู่ที่ลาดตระเวนเพราะอะไรอ่ะเราได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าปกติพ่อเดลจะเป็นคนที่ชอบช่วยงานส่วนรวมอะค่ะ แล้วก็ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่โจรขึ้นบ้านประชาชน พ่อก็เลยรู้สึกว่าทิ้งไปไม่ได้ ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับพี่ๆในหมู่บ้านค่ะ พี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอถามในเรื่องของมุมมองนะคะเมื่อกี้เดลพูดแล้วแหละ คือเราก็เชื่อมั่นใช่ไหมว่ากัมพูชาเป็นคนยิงก่อน เป็นคนเปิดศึกก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่า เดลอิงตามหลักความเป็นจริงค่ะ และเดลอยู่ฝ่ายความถูกต้องค่ะ เดลเป็นลูกครึ่งก็จริง แต่เดลจะไม่ยืนหยัด ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ฝั่งกัมพูชาที่ก่อความรุนแรงแล้วทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต เดลก็จะไม่เข้าข้างแล้วก็ไม่บิดเบือนความจริงค่ะ
เราได้พูดคุยเรื่องนี้ในครอบครัวยังไงบ้างกับคุณพ่อคุณแม่เพราะด้วยความเป็นลูกครึ่งอะค่ะอาจจะมีความลำบากใจบางอย่างหรือเปล่า
ก็ ไม่ลำบากใจค่ะ เพราะว่าแม่เดลก็บอกเสมอว่าเดลคือคนไทยลูกไม่ต้องคิดมากหนูเลือกได้เลยว่าหนูคือคนไทย
อืม
อืม
อืมเดียวคะการที่เดียวไม่เข้าข้างทางฝั่งกัมพูชาเดียวกังวลไหมว่าทางประชาชนกัมพูชาเองจะโจมตีเดียว
ถ้าเดลกังวลเดลจะไม่ออกมา call out เพื่อคนไทยค่ะ
อืม
เดลโพสต์ทุกวันและเดลแชร์เกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือว่าศูนย์อพยพต่างๆทุกวันค่ะ
อืม อืม
เดียวได้มีการอธิบายให้ทางฝั่ง
และ
กัมพูชาเข้าใจไหมคะ
กัมพูชา เพราะตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นในความถูกต้องของเขาอยู่
เออ
เดลก็พยายามที่จะแชร์ข่าวที่เป็นความจริง แล้วก็ติดแฮชแท็กต่างๆที่ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจากฝั่งเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นชาตินิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดติดกับผู้นำของเขา เขาก็เลยเชื่อแบบนั้นค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเดหนูแชร์ค่ะหนูพิมพ์เป็นภาษาอะไรบ้าง
ภาษาไทยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาแชร์ไปเขาไปด่าเดลด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เป็นภาษากัมพูชา
ภาษาไทย
แล้วก็มีแฟนคลับส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้อนถามกลับไปนะวันที่มันเกิดประเด็นขึ้น
ค่ะ
ความรู้สึกเราณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่เดียวบอกก็คือแม่เราเองก็คือผู้ประสบภัยเหมือนกัน
กลัวค่ะ กลัวต้องเสียคนในครอบครัว กลัวต้องกลัวต้อง
อืม
กลัวว่าแม่จะต้องเดินทางกลับกัมพูชา
อืม
ทำทำไมเราถึงคิดแบบนั้นอะ
เพราะว่าแม่แบบรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาแม่บอกกับเดลว่าเดลโทรคุยกับแม่ตลอดแม่จะพูดคำนี้กับเดลตลอดว่าแม่ขอโทษที่แม่เป็นคนกัมพูชา
อืม อืมแล้วเราได้ตอบกลับแม่เรื่องนี้ยังไงบ้าง
เดลพูดไม่ออกทุกครั้งที่แม่พูดคำนี้
เราได้คุยกับแม่ไหมคะว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกผิดว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าแบบมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ใช่ความผิดเออมันไม่ได้เกี่ยวกับแม่
มันไม่ได้เกี่ยวกับแม่
เดลเข้าใจความรู้สึกของแม่นะคะที่แม่อาจจะมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เดลโดนทัวร์ลงโดนด่าจากคนกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่เดลบอกแม่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลยมันอยู่ที่จิตสำนึกและความเป็นมนุษย์ถ้าเขามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเขาจะไม่เป็นแบบนี้
อืม ทางแม่เองมี feedback จากทางเพื่อนเพื่อนร่วมชาติยังไงบ้างกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบมี feedback กับแม่เรายังไงบ้างคะ
ก็ด่าถึงบรรพบุรุษด่าเสียเสียหายหาย
อืม แม่เราแม่เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสภาพจิตใจ
แม่ดีขึ้นค่ะจากที่แรกๆก็กังวลเรื่องตากับยายด้วยเพราะว่าติดต่อไม่ได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ติดต่อได้หรือยังคะ
ติดต่อได้แล้วค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่โทรไปหาบ่อยเพราะว่าเอ่อฝั่งนู้นเขาจับพิกัด
อ๋
ค่ะ
แต่คุณตาคุณยายปลอดภัยใช่ไหมคะหนู
อ
ปลอดภัยค่ะแต่แค่เป็นห่วงเรื่องว่าไม่มีเงินใช้จ่ายเพราะว่าฝั่งแม่ต้องโอนให้ยาตากับยายประจำ
แล้วตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงแบบเราช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายตากับยายยังไงคะ
ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าโอนเงินไปก็ไม่ได้
อื
อืมปกติจะโอนเงินผ่านคนกลางเพราะว่าตากับยายไม่มีบัญชีธนาคาร
ม
งั้นแสดงว่าประชาชนในประเทศกัมพูชาค่อนข้างเดือดร้อนใช่ไหมคะเดลตอนนี้
ใช่ค่ะเดือดร้อนมากๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อบริเวณชายแดนหรือว่าภายในประเทศค่ะ
เราได้เราได้พอจะเช็คได้ไหมว่าทางฝั่งกัมพูชาประชาชนทั้งหลายเขาได้รับการดูแลจากรัฐบาลดีหรือไม่ดียังไงบ้าง
อันนี้เดลไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงค่ะแต่ว่าจากข่าวที่เราเห็นเราก็รู้แล้วว่าการดูแลประชาชนของเขาเป็นยังไงนะคะระบบความเหลื่อมล้ำในประเทศของเขามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าประเทศเราเพราะว่าประชาชนของเขาเอ่อรายได้น้อยกว่าเราถึงสี่เท่า
อืม
แล้วคิดดูว่าขนาดในประเทศของเรารายได้เรามากกว่าเขาถึงสี่เท่ายังลำบากเลยแล้วประชาชนของเขาจะเป็นยังไง
อืมพี่ขอถามขออนุญาตเรื่องแม่อีกอีกเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนตัวแม่ค่ะตอนเนี้ยแม่บอกว่าให้เราเป็นคนไทยเดี๋ยวเป็นคนไทยได้เลยลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวแม่เองเหรอคะความเป็นเลือดของคุณแม่เนาะแบบเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้แค่ไหนแม่เขาลำบากใจกับการที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ แรกๆแม่ก็ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่คิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้แบบลูกต้องโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆมาแม่ก็เริ่มสบายใจขึ้นเพราะเดลก็บอกแม่ว่าแม่มาอยู่นี่ห้าสิบปีแล้วแม่คือคนไทยคนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แม่รักชาติไทยมากกว่ากัมพูชาเสียด้วยซ้ำแม่เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างของสังคมช่วยงานสังคมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรื่องเนี้ยแม่เขามีใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่การทรยศกัมพูชาแต่มันคือ
ไม่ค่ะ
ด้วยบทด้วยชีวิตที่เราแบบอยู่ที่นี่ห้าสิบปี
แม่เดลถามว่ายังรักและเคารพความเป็นกัมพูชาไหมแม่รักและเคารพค่ะแต่แม่เลือกความถูกต้องเพราะแม่ก็ติดตามข่าวแล้วก็ดูข่าวอยู่ตลอดค่ะ
แสดงว่าต่อให้ คนกัมพูชาจะต่อว่าเราเรื่องนี้เราก็สามารถอธิบายเขาได้ใช่ไหมว่าเราไม่ใช่คนที่แบบไม่นี่แผ่นดินเกิด
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าวันนี้กัมพูชาไม่ใช่ฝ่ายยิงก่อนเดียวก็จะเข้าข้างกัมพูชา แต่ในวันนี้คุณเป็นฝ่ายผิด คุณต้องยอมรับในความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับในการกระทำของผู้นำของคุณให้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
คือในสิ่งที่เขาแถลงออกมาทุกครั้งมันจะไม่ตรงความจริงเลย
ใช่
มันกลายเป็นว่ามันปิดหูปิดตาคนกัมพูชาตตรงเนี้ยเดลมองยังไงบ้างทำไมกัมพูชาเขาถึงได้ทำแบบนี้
ใช่ค่ะ เดลมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้นำของเขาค่ะ ที่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชนเพื่อเอาคะแนนเสียงของตัวเองภายในประเทศ ด้วยการ เอ่อ นำระบบเผด็จการเข้ามาปฏิบัติกับประชาชนของเขาค่ะ
ข้างในการรับรู้ข่าวสารนะคะเดลเดลพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันโดนปิดกั้นขนาดไหนเพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้ไปมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนไงพอเขาปิดเบือนหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประชาชนเลือกเชื่อในสิ่งที่ผู้นำเขาพูดอยู่แล้วค่ะ
อืม
ใช่ มันแบบเราจะไปแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แล้ว อืม เขาพยายามปลุกปั่น แล้วก็พยายามกล่อมประชาชนของเขาอยู่ตลอดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้อง เขาทำเพื่อประชาชนของเขา แต่ที่จริงแล้วเขากำลังทำร้ายประชาชนของเขาอยู่ค่ะ
สิ่งที่เดลพยายามจะสื่อสารและแชร์ออกไปทุกครั้งโพสต์ออกไปทุกครั้งเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องกัมพูชาเนาะมีใครเชื่อเราบ้างไหมคะหรือเขาก็เลือกที่จะเชื่อผู้นำเขา
เขาเลือกที่จะเชื่อผู้นำของเขา เพราะว่าขนาดอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านางงามชื่อดัง ก็ยังบิดเบือนข้อมูลความจริง ซึ่งเดลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ
เขาเขารู้ไหมว่าต่างชาติในโลกเขามันมองมันสิ่งที่เขานำแบบบอกประชาชนเขามันมันไม่ใช่อ่ะ
เดลว่าเขารู้แต่เขาปิดหูปิดตา และเขาก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ทำถูกต้องอยู่เสมอค่ะ
อืมเรามอง
อ่าพี่ขออนุญาตถามตอนตอนคุณแม่เองอ่ะเคยได้มีการเล่าหรือบอกอะไรเดลไหมว่าแบบวัฒนธรรมกัมพูชาสมัยก่อนมันเป็นยังไงหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับระหว่างไทยอย่างเงี้ยลูก
คือ
คือการปลูกฝังอ่ะ
อืม
เออ
เออสมัยก่อนกัมพูชาปลูกฝังเรื่องไทยยังไงบ้าง
ต้อง ต้องบอกจริงๆว่าแม่เดลหนีสงครามตอนที่คาละฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ แม่หนีขึ้นมาแล้วก็ได้มาอยู่ที่ไทยเกือบห้าสิบปีแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปกัมพูชา
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายของไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ แม่มีวีซ่าถูกต้องค่ะ
โอเค
ขอขอย้อนถามตอนก่อนหน้านี้เดียวบอกว่าคุณแม่ตอนแรกคุณแม่กลัวว่าจะต้องกลับกัมพูชา
อืม
ความกลัวตรงนั้นมันเกิดจากอะไรอะคะ
เพราะว่าแม่ห่วงครอบครัวห่วงลูกตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าถ้ากลับไปกัมพูชาก็ทำงานไม่ได้ มันไม่มีงานจะทำ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรที่จะแบบช่วยพยุงชีวิตของพวกเขาได้ค่ะ ตายายเดลตอนนี้บ้านก็ผุพังแล้ว เดลก็เป็นห่วงมากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เพราะเขาก็แก่กันมากๆแล้วค่ะ
อืมแต่ตอนนี้คุณแม่โอเคเรื่องนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมว่าแบบเราอยู่เมืองไทยได้นะ
โอเค โอเค โอเคค่ะ แม่โอเค แม่รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ได้ไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คอยปลอบใจแม่เดลว่า เออ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดจากประชาชนหรือว่าจากคุณอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความผิดของผู้นำ
อืม
เมื่อกี้เดียวบอกว่าคุณพ่อลาดตระเวนใช่ไหมคะเราเรากังวลแค่ไหนเพราะว่าคุณพ่อต้องเจอกับแบบ
กังวลมากค่ะ เพราะว่าเดลเป็นพ่อเดลเป็นคนที่รักรักตัว เออไม่รักตัวไม่กลัวตาย พร้อมที่จะละสละชีวิตตัวเองแบบเพื่อคนอื่นได้ตลอดเวลาเลยอะถ้าแบบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดลเชื่อว่าพ่อเดลจะต้องเป็นหนึ่งในคนนั้นที่เสียสละแน่นอน แล้วก็โทรไปทุกครั้งพ่อก็จะเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามตลอดมันข้ามหัวไปมาอะไรเงี้ยเดลก็เลยบอกว่าพยายามดูแลตัวเองนะ รักษาชีวิตตัวเองไว้ยังไม่ได้ดูลูกประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
นั่นแสดงว่าทุกวันนี้เดียวก็ไม่ได้สบายใจเลยที่มัน
ไม่เลยค่ะ ก็นอนไม่หลับอยู่ทุกคืน
เดลงั้นแสดงว่าบางอย่างเราก็ได้ข้อมูลความเป็นจริงจากทางคุณพ่อด้วยในเรื่องของการที่ยังไม่ได้หยุดยิงกัน
เรา
ใช่ค่ะ ทางบ้านที่หมู่บ้านที่ใกล้ๆเดลก็ยังมีเสียงยิงกันอยู่ตลอด
อืม
ก็คือมันจะค้านกับสิ่งที่ได้ออกมา
ใช่
กัมพูชา
แถลง
ใช่ค่ะ
อืม
ที่เขาบอกว่าหยุดยิงไม่ไม่เป็นความจริง เพราะว่าเพื่อนเดลก็ส่งข่าวมาบอกตลอดว่ายังได้ยินเสียงปืนอยู่ เพื่อนเดลอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับจุดที่เขายิงกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะใน
และ
part การประกวดนะตอนเนี้ยคนจัดไปเยอะว่าเหมือนแบบเราเป็นลูกครึ่งกัมพูชาคนไม่อยากจะเชียร์
อืม
เดี๋ยวอยากจะส่งสารอะไรถึงพวกเขา
ก็ไม่ใช่ความผิดของทุกคนที่ไม่อยากจะเชียร์เดลต่อนะคะ และเดลก็อยากขอโอกาสให้เห็นความสามารถของเดลสักนิดนึง การที่เดลมีเลือดกัมพูชาครึ่งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเดลจะเข้าข้างความไม่ถูกต้อง วันนี้เดลเลือกอยู่ข้างประชาชนชาวไทย เดลเลือกทำเพื่อคนไทย เพราะเดลรักในความเป็นไทยของเดล เดลอยากให้ทุกคนมองมาที่ตัวเดลจริงๆ ไม่ได้มองที่สัญชาติหรือว่าชาติกำเนิดของเดล เชื่อว่าเดลตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆในการประกวดครั้งนี้ อยากให้กลับมาเห็นใจแล้วก็ให้โอกาสเดลอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อยากให้เปิดใจใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเปิดใจ
คนคนมองว่าถ้าเรามงขึ้นมามันจะเกิดการเคลมกันเดลมองยังไงบ้างว่าแบบไม่เออเป็นคนกัมพูชาไม่อยากให้เดลมงอะไร
เดี๋ยวว่าเคลมว่าหนูเป็นคนกัมพูชาไม่ใช่คนไทยเพราะมันมันคือปัญหาของไทยกัมพูชามาเสมอเลยเรื่องเคลมกันเนี่ย
โอ้ตอนนี้ไม่เคลมแล้วค่ะ เขาด่าหนูยับ
คือถ้าหนูมงขึ้นมามา
อืม
อยากจะพูดตรงนี้เลยว่าหนูเป็น
คนไทย
เออ
เออ
ไม่ให้เคลมค่ะหยุด
อ่าหนูเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เออ เออ
ถูกค่ะ
อ่า
เออ
อ่า
เดฟพี่ถามนิดนึงสมมุติถ้าสถานการณ์มันกลับไปเป็นปกติเนาะมีโอกาสที่จะพาคุณตาคุณยายมาอยู่ประเทศไทยไหม
มาอยู่นี้เออ
คือคุณแม่เคยลองชวนมาแล้วค่ะ แต่ว่าตากับยายไม่อยากมา เพราะว่ามีลูกหลานที่นั่นแกก็ต้องดูแลค่ะ
อืมแต่เขาเข้าใจใช่ไหมคะที่แม่มาอยู่
ไม่สามารถกลับบ้านได้อืม
เข้าเข้าใจค่ะเข้าใจ
อืมอ่ะอยากให้เดลฝากค่ะฝากถึงสถานการณ์เรื่องนี้
ให้กำลังใจพี่ทหารก็ได้ค่ะ
ให้กำลังใจ
ใช่
ก็เดลขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคน ทหาร ตำรวจ พยาบาล รวมถึงทหารพรานนะคะ ฮีโร่ชุดดำของเรา
ตชด
ขอบคุณที่ขอตชดด้วยค่ะ ขอบคุณที่เสียสละเวลา เสียสละความเป็นส่วนตัว เสียสละความสงบสุขในชีวิตเพื่อปกป้องพวกเรา แล้วก็ขอสดุดีต่อความเสียสละชีวิตของพี่ๆทหารทุกคนทั้ง สิบห้า นายนะคะ เดลจะจดจำความดีและประชาชนไทยทุกคนจะจดจำความดีของ พี่ๆทหารทุกคนที่ได้ทำเอาไว้ ขอบคุณที่ปกป้องประชาชนชาวไทยจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณที่เป็นแนวหน้าที่แข็งแกร่งปกป้องประชาชนเพื่อให้มีชีวิตที่มั่นคงและรู้สึกอุ่นใจต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากหัวใจ
เดียวมีอะไรอยากจะฝากถึงทางด้านคุณฮุนเซนไหมคะ
ก็ถ้าวันนี้ยังมองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองก็อย่าเรียกตัวเองว่ามนุษย์ค่ะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตสำนึก เป็นมนุษย์อันประเสริฐที่มีเหตุผลคิดได้และเจ็บเป็น แต่ถ้าคุณยังพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ค่ะ
ไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก อินเสิร์ตหน่อย